ซึ่งคนท้องถิ่นเองเนี่ยก็แวะเวียนมาสักการะนะคะ เพราะว่าเป็นศาลเจ้าที่อยู่ติดกับทะเลเนาะ เครื่องรางเฉพาะกิจนะคะอันนี้ก็สำหรับ ความรักความสัมพันธ์นะคะ อันนี้ถุงสีทองก็คือสำหรับการเงิน สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซบไซตามะและก็อบลุงนะคะ วันนี้สาวแซบจะพาเพื่อนๆมาสักการะที่ศาลเจ้า Naminoue นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ naha โอกินาวานั่นเอง ถ้าใครมาที่นี่ต้องมานะคะศาลเจ้านี้เขาเด่นเกี่ยวกับเรื่องขอให้การเดินทางราบรื่นปลอดภัย ใครอยากมีบุตรก็มาขอที่นี่ก็ได้ อยากให้ชีวิตรักชีวิตครอบครัวสมบูรณ์ก็มาที่นี่ก็ได้ และที่สำคัญก็คือทุกคนกลับไปแล้วจะต้อง happy มีความสุขแล้วก็สำเร็จสมหวังค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าในศาลเจ้ามีอะไรน่าสนใจบ้างไปกันเลย
ศาลเจ้า Naminoue เป็นศาลเจ้าที่มีความสำคัญที่สุดของจังหวัดโอกินาวาและยังเป็นหนึ่งในแปดศาลเจ้าที่ใหญ่ในจังหวัดโอกินาวาอีกด้วยค่ะ ตั้งอยู่ในเมือง naha โดยทำเลที่ตั้งนั้นเนี่ยอยู่บนหน้าผาณบริเวณที่เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในการสวดมนต์ภาวนาอธิษฐานต่อเทพเจ้าที่สถิตอยู่ณอาณาจักรเจ้าสมุทรพ้นทะเลมาตั้งแต่ครั้งโบราณ ในอดีตศาลเจ้า Naminoue เป็นที่เคารพและศรัทธาของชาวเมือง โดยเฉพาะชาวเรือที่เข้าออกจากท่าเรือ naha มักจะแหงนหน้าหันไปมองยังศาลเจ้าที่อยู่บนหน้าผาสูงเพื่ออธิษฐานขอพร และขอบคุณศาลเจ้า ซึ่งท่าเรือแห่งนี้ในอดีตเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนการค้าขายกับนานาประเทศ ไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีประเทศทางตอนใต้ และชาวญี่ปุ่นในยุคโบราณก็จะมีชื่อเรียกว่าชาวยามาโตะนั่นเองค่ะ ในสงครามแปซิฟิกศาลเจ้า Naminoue ได้รับความเสียหายจากการรบในโอกินาวา เมื่อสงครามสิ้นสุดลง ก็ได้รับการบูรณะฟื้นฟูในเวลาต่อมา และปัจจุบันนี้ศาลเจ้า Naminoue ก็ได้กลายมาเป็นศูนย์กลางแห่งศาสนาชินโตในจังหวัดโอกินาวานั่นเองค่ะ
นี่นะคะก็เป็นโซนเครื่องรางเด่นนะ ใครที่ชอบซื้อเครื่องรางหรือว่าอ่าเอ่อ เครื่อง <laughs> เครื่องราง โอมาโมริกลับไปเป็นของฝากที่เมืองไทยนะคะ สาวแซ่บขอแนะนำเลย นี่อันนี้นะคะก็คือเป็นเครื่องรางบิงกะตะนะคะสำหรับ โชคดีนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือความหวังความฝันเป็นจริง ใครอยากมีแฟนต้องอันนี้ค่ะ ก็ขอแฟนขอคู่นะคะ ส่วนใครอยากมีลูกก็อันนี้เลยค่ะ อันนี้เกี่ยวกับการเรียนนะคะ แล้วก็สำหรับการเดินทางปลอดภัยคืออันนี้ค่ะ อันนี้สำหรับเด็กๆเดินทางกลับบ้านปลอดภัย ก็เป็นโอมาโมริหรือว่าเครื่องรางประจำศาลเจ้านะคะ ของที่นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆดูนะ
อันนี้ก็เป็นเครื่องรางเฉพาะกิจนะคะ อันนี้ก็สำหรับ ความรักความสัมพันธ์นะคะ อันนี้ถุงสีทองก็คือสำหรับการเงิน แล้วก็ด้านนั้นก็คือสมุด โกชูอินนะคะ สมุดสแตมป์ที่เป็นลายบิงกะตะค่ะ ศาลเจ้านี้นะคะ ไม่ได้ฮอตฮิตแค่เฉพาะนักท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะ เราก็จะได้เห็นแถวที่ยาวมากๆนะ ซึ่งคนท้องถิ่นเองเนี่ยก็แวะเวียนมาสักการะนะคะ เพราะว่าเป็นศาลเจ้าที่อยู่ติดกับทะเลเนาะ แล้วก็ ลักษณะภูมิประเทศของโอกินาวะเนี่ยเขาเป็นเกาะติดทะเล เพราะฉะนั้นในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ จึงเป็นสิ่งสำคัญนะ แล้วก็ศาลเจ้านี้นะคะยังได้รับความนิยมเกี่ยวกับการจัดงานแต่งงานด้วยนะ ซึ่งวันนี้วันที่เรามาเนี่ยเขาก็มีงานแต่งงานนะคะ เลยทำให้แบบดูคึกคักเป็นพิเศษ เดี๋ยวสาวแซ่บไปต่อแถวเพื่อที่จะขอพรดีกว่านะ ว่าแถวเริ่มยาวแล้ว นี่นะคะ จะเห็นว่าการตกแต่ง decoration เนี่ยจะมีความจีนนิดนึงนะบริเวณหลังคาเพื่อนๆไม่รู้เห็นไหม อันนี้ก็คือเป็นตัวชีซ่านะคะ ที่อยู่บริเวณหลังคาเนาะ แล้วเขาก็มีกระเบื้องสีแดงที่อยู่ด้านบน แล้วก็ตรงนี้นะ ด้านในเนี่ยมีมังกรด้วยนะคะ นี่นะคะศาลเจ้า Naminoue นะคะ โอเค เดี๋ยวขอพรไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน โอ้ ก่อนที่จะปิดกล้องนะ ด้านล่างก็มีชีซ่าด้วยนะ ตัวซ้ายแล้วก็ตัวขวา นี่นะคะ แดดร้อนมากๆ ถ้าอ่านจากป้ายนะคะ ตัวป้ายอันกลางเนี่ยจะอ่านว่า Naminoue จิงกุนะคะ หรือว่ากูนั่นเอง บริเวณขอบๆของแผ่นป้ายเนี่ยก็จะมีรูปหัวใจด้วยนะ ซึ่งรูปหัวใจเนี้ยก็เป็นสัญลักษณ์ของตาหมูป่านะคะ ที่เขามีความเชื่อว่าจะเซนซิทีฟต่อควันเนาะ ก็ป้องกันไฟไหม้ โอเค เดี๋ยวไปขอพรพร้อมกันเลยนะคะ สาวแซ่บจะถึงคิวแล้ว ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นที่นิยมมาขอพรในเรื่องการทำธุรกิจการค้าให้สำเร็จรุ่งเรือง และยังเป็นที่นิยมสำหรับคนที่มาขอพรให้พ้นเคราะห์พ้นภัยเดินทางปลอดภัยอีกด้วยนะคะ
นี่นะคะ พอเราออกจากศาลเจ้า Naminoue ก็จะเจอทางเดินลงไปบีชเลย ซึ่งอยู่ใกล้มากๆนะคะ เผื่อบางทีแบบเรามีเวลาน้อยๆใช่ป่ะ มาไหว้ขอพรเสร็จเราก็แวะมาชมทะเลชมบีชตรงนี้ได้ ตรงนี้เหมือนเป็นพื้นที่สาธารณะเลยเนาะ มีแบบแป้นบาสเกตบอลให้ด้วย แต่พื้นเนี่ยเป็นทรายนะ ก็เป็นการเล่นบาสเกตบอลบนพื้นทราย นะคะ ก็มีคนมาออกกำลังกาย เป็นเหมือนสวนสาธารณะย่อมๆนะคะ มีรูปพระพุทธรูปอยู่ด้านบนด้วยนะ โอ้ มีคนเล่นน้ำด้วย เป็นบีชที่มีคนเล่นน้ำว้าวมาก อยู่หลังศาลเจ้าเลยนะคะ เหมือนจะไม่ใช่คนญี่ปุ่น โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน ว้าว ก็มีสะพานเล็กๆที่ข้ามนะคะ ร้อนจนอยากเล่นเลย ตรงนี้เป็นแบบคล้ายๆหน้าผาเนาะ ก็มีสะพาน
ก็จบกันแล้วนะคะสำหรับคลิปพาเที่ยวโอกินาวา อี พี ที่ หก แวะสักการะศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองโอกินาวาหวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกและได้สาระพร้อมความรู้ไปด้วยกันนะคะ เรื่องราวความสนุกที่โอกินาวายังไม่หมดเพียงเท่านี้ ไว้ติดตามชมกันต่อได้ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ